เจ๊พาฝอมาพักที่ไหน
อะไร
พาฝอมาพักที่ไหน
ก็บ้านเขาไงจำไม่ได้เยอะอันเนี้ยบ้านเขาอันนี้บ้านพ่อเขาเนี่ย นี่ไงมีสองหลังสามหลังติดติดกัน ก็เคยพามาแล้วรอบนึงทำเป็นตกใจอะไร
อ๋ออะไร
อะไรนะ
เปล่า
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไร
เออแสง
ขอซาวอีกทีนึง คุณคะ คุณผู้ชาย คุณผู้ชายคะ
แป๊บหนึ่งครับ
แม่บ้านทำความสะอาดค่ะ คุณผู้ชาย
อุ้ย อุ้ย
กล้าคุยแล้วตบหน้าเกลียด เอาเราพักที่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมมันดูฮารูฮาราจังเลยอ่ะ
อุ้ยโทษครับโทษครับ
ให้เขาเข้ามาสิ ทุกคนฉันนอนที่นี่นะจ๊ะวันนี้
ขอบคุณมากครับพี่
โอ้ยสวยมาก เอาละคืนนี้
จำชื่อที่พักได้ไหม
มันลงได้สองคนนะอ่าง
มันจำชื่อที่พักได้ไหม
ไม่เอาเอาเรื่องอ่างก่อนอ่างลงได้สองคน
ชื่อที่พักอะไรครับพี่
มือมันผิด
เมอร์เว่นเมอร์เว่นพี
อย่าลืมมารถกอล์ฟมารับ5 ทุ่มนะคะ
ฮะ5 ทุ่มเลยเหรอ
พูดเล่นพูดเล่น แซวเขา
ได้ขอบคุณมากครับพี่
ที่จริงมันมีห้องวิวสวยกว่านี้ทุกคนแต่อยากบอกว่าวันนี้ที่พักคือเต็มหมดแล้วแบบโชคดีมากอยู่ดีก็โทรมาที่นี่แล้วก็แบบ ยังมีห้องว่างแล้วก็พี่ผู้ชายคนหนึ่งอ่ะใจดีมากเลยนะ เขาแบบจำเสียงดิฉันได้เว้ยเขาก็เลยแบบใช่คุณแพรรี่ไหมอะไรอย่างนี้เขาบอกมีอยู่นะแต่ว่าห้องมันวิวจะไม่สวยแต่ว่าเราไม่ได้ความสวยเราจะเน้นนอนแล้วเพราะว่าเรายังไม่ได้นอนเลย ดูสิดูผมฉันสิเธอ กระเซอะกระซะมากกระเซอะกระเซิงสุดๆเอาเถอะเรื่องของผมไป เก๋นะน่านอนอยู่ ฮารูฮาลาหมาเห่ามาก วิวสวยด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไปก็แบบดูวิวดีกว่า <laughs> นอนที่ไหนก็ได้ถ้าแฟนนอนด้วย อย่าแลบลิ้นน่ะ เก็บของ
ได้
นอนซ้ายหรือนอนขวาล่ะ
นอนข้างบน
ข้างบนใคร
บนเธอ
เอ้ยไม่ให้นอนหรอก สวยว่ะ เลิศ